มัมกับตัวแดดเนาะ
ตัวมัมกับตัวแดดต้องมาสูงกว่านี้ไม่มีแล้วก็เรียกสูงวัยกว่านี้ไม่มีแล้วมีแต่พวกพี่แหละ
ซึ่งมาวันนี้เนี่ยจัดเต็มมาก
ก็แต่งตามธีมของ งานเลยค่ะก็วันนี้มากันแบบ
ค่ะ
ธีมแบบ legend แบบว่าเป็นตำนานความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานก็เปิดใหญ่มากค่ะ
อืม
ค่ะเป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
เป็นไงปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วทั้งแบบทั้งทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ โดยปกติแล้วว่าทาง The Mall Group เขาก็จะมีการแบบจัดแพ็กเกจหรือการทำให้คนแบบ มาช็อปได้อย่างง่ายดายโดยการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นการสะสม
อืม
point M Card อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาพยายามแบบพัฒนาทุกปี
ค่ะ
แล้วปีนี้เขาก็มา
อืม
X กันก็
อืม
เป็นเรื่องราวที่ดี
เรื่องราวดีๆของสาวนักช็อปอย่างเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็มันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าได้ point ได้แต้มเยอะแล้วเราก็ burn point ได้แล้วเราก็
เออ
อ่า
สามารถแบบถ้าเกิดดูในเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเราจะรู้ว่าแบบถ้าเราตามต่อเนื่องนะคะเราจะรู้มันได้ประโยชน์สำหรับคนช้อปปิ้งอย่างเราค่ะ
พี่แอนเหมือนจะอินเรื่องกันเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
พูดไปเหมือนจะอินไปนะคะเรื่องนี้
อินค่ะเพราะว่าแอนนับ point เก่งมากบางทีแอนยืนกับพนักงานเนี่ยแอนจะคิดได้เร็วกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นพิธีกร ไซเลอร์ไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องท่องโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าคนอื่นแบบเร็วไม่ใช่มากกว่าคนอื่นแบบได้รวดเร็วกว่า
อืม อืม
ค่ะ
นะฝากพี่แอนเชิญชวน
ค่ะก็นะคะสิ้นปีแล้วช่วง festive นะคะช่วงเทศกาลก็ใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งหาของขวัญหรือหาของเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะคะก็ลองดูค่ะช็อปมันแน่ๆค่ะ
พี่แอนตอนนี้เห็นรู้ว่าเห็นไปดูละครเวทีมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่แอนบอกว่าอยากจะเล่นละครเวที
เออ
อยากเล่นค่ะแต่ว่าก็ต้องดูว่ามีจังหวะไหม
เออ
ได้เจอพี่บอยยังคะ
ตั้งแต่นักข่าวสัมภาษณ์วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอ
เขายังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาหลังบ้านใช่ไหม
ยัง ไม่มีมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ทางพี่บอยเขาก็นานๆมีแบบครีมสักเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างแอนเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้วก็เป็นลูกค้าเขานะคะก็ไปดูในฐานะลูกค้าเลยก็คือ
อืม
สนุก เมื่อวานก็เลยไปให้กำลังใจไอพาริสค่ะเพราะเขาเล่นละครโลกหมุนรอบเธอให้แอนด้วยให้ช่อง
ค่ะ เออ
3ด้วย
ได้ไปดูสำคัญได้คุยกับไอแล้วมันยิ่งกระตุ้นนะคะเนี่ย
คือมันกระตุ้นแอนมาตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> มันเป็นกระตุ้นมาตลอดอยู่แล้วค่ะค่ะ
เออ
เราก็ไปยืนดูว่าเออน่าสนุกดีเนอะแล้วก็มันก็ไม่ยาวมากด้วยมันแค่แบบชั่วโมง40 นาทีแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้ว
อืม
ก็อมยิ้มกลับบ้านเพราะเรื่องเขาน่ารักค่ะ
เริ่มเห็นภาพตัวเองแบบอยู่บนนั้นแล้วหรือยัง
ไม่ยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าคิด
เออ
ค่ะ
เห็นว่าไปกันหลายคนด้วย
ใช่ค่ะก็มีพี่เจมส์จิคุณเอน้องโฟมค่ะก็ไปกัน 4 คนไปให้กำลังใจไอ
อืม อืม
ค่ะ
สำหรับสองคนนี้ถือว่าเป็นแบบลูกรักคนใหม่แล้วหรือยังคะ
ลูกสะใภ้ค่ะลูก
ลูกสะใภ้เพราะว่าเราพี่คิดว่าลูก
เออ
เนี่ย
สะใภ้ทุกคนกรี๊ดเลยพี่แอน
เหรอ
ใช
ใช่
่
แอนพูดตอนไหนนะ
แค่ใน story
อ๋อใน story ใช่ก็แซวเขาค่ะ
เออ ค่ะพอเราเรียกเขาว่าลูกสะใภ้เขารู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกกันมาตลอดนะคะก็เรียกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพิมพ์ก็จะพิมพ์ว่าลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เออ อ่า
แล้วคุณลูกชายคุณว่ายังไงบ้าง เรียกออกสื่อ
ไม่ได้ถามเขาเขาอนุญาตไหมไม่รู้อ่ะเราไปเรียกก่อนแล้วอ่ะ
เออ
มัดเขาเรียกนะเราแบบผูกมัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่เราคนบอกว่าถ้าเป็นแบบ ลูกบ้านพี่แอนคือยังไงก็แบบ
ได้แต่งกันเนี่ย
ได้
ได้ดองกัน
ได้ดองแน่นอนเลย
ได้ดองกันแน่นอนค่ะ
เออ
ก็คู่ที่แอนรู้จักก็มักจะไม่ค่อยพลาด
เออแสดงว่าพี่แอนคือเชียร์คนนี้ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่ได้เจอ
นะคะ เขาก็ เหมาะสม
แต่คู่นี้ก็มีสิทธิ์นะเฮีย
อะไรนะคะ
คู่นี้ก็มีสิทธิ์
โอ้ ให้เขาตอบเองดีกว่าไหม เขาค่อนข้างไม่เหมือนคู่หมากคิมเขาก็จะมีพื้นที่ของเขาหมากคิมมันแบบซ่าๆอะไรพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะกล้าแซวแต่ของเจมส์ก็จะให้เขาตอบเองดีกว่า
เออ อืม อืม
อย่างแต่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าพี่แอนเห็นแล้วเป็นคู่ที่น่ารัก
น่ารักน่ารักมากค่ะน่ารักมากก็ดีเลยอะค่ะอย่างที่บอกก็เชียร์ค่ะแอนก็เชียร์ ค่ะถ้าเขาแบบ
อืม
จบลงเอยอะไรเงี้ยมันจะดีมาก
แต่ถ้าผู้ชายคนนี้สละโสดไปอีกคนนี่คือ
ไม่เหลือใครในวงการแล้ว
ต้องหาลูกชายใหม่พี่แอน
เกาะณเดชน์ไหมณเดชน์อย่าเพิ่งรีบไปได้ไหม
ณเดชน์อาจจะไปก่อนหรือเปล่า
นาได้อาจจะไปก่อนเจมส์จิหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่รู้ใครก่อนหลังแต่ว่าก็ใจหายนะแบบเราเจอเขาตอนอายุ18ตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้ว
เออ เออ
ค่ะ ก็ดีใจ
จริงอย่าง คุณโฟมเองเขาก็สวยอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีโอกาสแบบว่าเอามาเล่นในแอนทองโปรดักชั่นบ้างไหมคะ
สวย ค่ะที่ว่าไทยจะเล่นแข่งนะฟง ไม่น่าใจว่าจะเล่นได้นะ
เออเป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ค่ะ เป็นเพื่อนพระเอกใช่ไหมแต่เขาสวยค่ะ
เออ เนาะแสดงว่าอาจจะไม่มีแววทางด้านการแสดง
ไม่รู้เหมือนกันเลยก็แบบชอบแซวนางเนี่ยว่าแบบเอ้ยแบบ เขาก็แบบดูเหมือนกับแม่เอาหนูไปเล่นตัวประกอบได้อะไรเงี้ย
เออเห็นไหมล่ะพี่แอนเขาจีบแล้วยังไงดีคะ
เราก็แบบอย่าเลยอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
ทำไมปิดโอกาสทำไมปิดโอกาสเลย
เออแม่ปิดบทเลยตัดบทเลยเหรอ
โอกาสก่อนต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเป็นลูกสะใภ้ที่ยัง
เออ
เออ
จริงๆแปลว่าเจมส์เขาก็พยายามมาให้พี่แอนแนะนำให้พี่แอนรู้จักตั้งแต่แรก
คือเขาก็ปกตินะคะแบบ โดยบังเอิญมากกว่าเพราะเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหมายถึงว่าเขาเจอกันบ่อยแล้วเราบางทีเราเจอเจมส์ก็จะเป็นจังหวะ
อืม
ได้เจอกันนะคะก็เลยได้รู้จักน้องแบบรวดเร็วและใกล้ชิด
เมื่อกี้คุณแม่แซวว่าลูกๆคือเห็นตั้งแต่18แล้วตอนนี้คือแต่งงานกันไปหมดแล้วตัวคุณแม่
ค่ะ
เอ
เอ
เนี่ย
อ
อ
ลูกๆแต่งไปหมดแล้วคุณแม่
เอ้ ปล่อยพี่เป็นตำนานเลย ปล่อยพี่ไปก่อน
เออ
มีไหมคะคุณลูกๆแซวบ้างไหมคะ
ไม่มีใครแซวแล้วค่ะเขาเลิกถามกันแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
ไม่มีใครกล้าแซวแอนแล้วไม่มีใครเขาปล่อยผ่านกันแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
เออ
พอหลังจากนี้จะมีละครมีอะไรที่เอาลูกๆมาอีกไหมคะ
อ๋อ ของเจมส์ที่เล่นกับแอนอยู่ก็เริ่มโลกหมุนรอบเธอกับไอซ์พาริสแล้วก็โบเมลดานะคะแล้วก็
ค่ะ
ละครที่บอกไปก็มีพี่ต่อกับพี่ย่าที่เล่นอยู่กับแอนค่ะก็
อ่า
คู่นี้ก็ ลุ้นอยู่
นี่จะเป็นลูกชายคนใหม่
ใช่นะคะ
น้องต่อ
พี่ต่อ
ต่อน่ารักมากคือเป็นเด็กแบบตั้งใจทำงานแบบสุดๆสุดๆแต่จนแอนแบบขี้เกียจไม่ได้เลยก็กลัวตอบคำถามเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนทำการบ้านแบบทุกเม็ด
เออ
ค่ะก็ดีใจที่แบบ เห็นนักแสดงที่มี passion ทางการแสดง
บอกว่าพี่แอนใจดีแบบไม่ตรงปกที่คนอื่นรีวิว
เออ
เขาตั้งใจไงเราก็เลยไม่ต้องไปอะไรเขาเยอะไงเขาตั้งใจมากเลย
ซึ่งปกติจะแบบว่า
เออ
เราลูกชายลูกสาวพี่แอนก็จะบอกว่าอุ้ยคุณแม่ดูยังไง
ไม่บอกว่าอย่างหมากแรกๆก็คอยแล้วอยู่ไปสนิทเขาก็จะมีแบบว่าเกเรบ้างหมายถึงว่า
เออ
ให้กินก็ให้ไม่ให้กินขนมก็กินอะไรเงี้ยแต่ต่อเขาจะค่อนข้างแบบเป๊ะๆไง
เออ เออ
ก็เลยคุยกันง่ายหน่อย
แต่ว่าต่อนนี้ดุน้อยสุดแล้วในบรรดา
ไม่เคยดุเขาเลยไม่กล้าดุเขาไม่รู้จังหวะเขาคือเขาเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นมาทำงานที่ช่อง3ด้วยแล้วก็จับจังหวะเขาอยู่ว่าเขาจะแบบ
เออ นี่ขึ้นแท่นลูกรักเนี่ย
แอน รักเด็กทุกคนที่
เออ
มีความตั้งใจในการ
เอา
ที่มีความตั้งใจเออ
ทำงานใช่แอนชอบเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ่
เออ
ก็จะให้คะแนนเยอะหน่อย
า
เออ
อาจจะต้องรอดูคู่นี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
เพราะเราดูนะคะพี่ต่อยากก็เป็นคนดี ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แค่อินเสิร์ตนิดนึง
นี่เปิดกล้อง
เสิร์ชนิดนึง
นะคะ
นี่เปิดกล้องเลยใช่ไหมคะพี่
เปิดแล้วค่ะ